อาทิ ค่ะกลับมาติดตามกันต่อค่ะท่านอาจารย์ค่ะช่วงนี้
ช่วงนี้เรากำลังรอสายท่านทูตสุรพงษ์ชัยนาม ท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูต5ประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เคยดูแลกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยที่กระทรวงต่างประเทศ ท่านทูตสุรพงษ์คะสวัสดีค่ะท่านทูต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกันวันนี้กับข่าวใหญ่เรื่องพม่านะฮะ
ครับครับ
เห็นว่าเมียวดีจะแตกไม่แตกหรือใกล้จะแตกทั้งหมดแล้วจากกองกำลังผสม KNU NUG อะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ แต่ข่าวใหญ่ก็คือว่ามีการขอความร่วมมือมาอย่างรัฐบาลไทยหรือเปล่าที่ว่าขอใช้สนามบินแม่สอดรับทหารแพ้ทัพพม่ากว่า 600 คนกลับประเทศไทย แต่ตรงนี้ท่านนายกออกมาปฏิเสธแล้วแต่โดยกระทรวงต่างประเทศท่านทูตฮะตกลงมันสับสนมากตรงนี้มันเป็นยังไงฮะท่านทูตพอ
ครับ ว่า เดี๋ยวอันนี้ ท่านนายกปฏิเสธว่าไม่จริงเหรอครับหรือว่าไง
ท่านนายกปฏิเสธว่าไง
กระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลงเมื่อประมาณ3ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็
ค่ะ
ที่ผมก็ได้ ที่ เป็นข่าวสารนิเทศนะครับข่าวกรมสารนิเทศนะ
ค่ะว่าไงคะ
ค่ะ
ที่เขาแจ้งว่าจริงทางกระทรวงได้รับหนังสือจาก ทางฝ่ายมีหนองลายนะครับ
อ๋อ โอ้
ขอ อนุญาตให้เครื่องบินของฝ่ายเผด็จการทหารพม่าฝ่ายมีหนองลายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
บิน มาขอใช้บินมาลงที่สนามบินแม่สอดนะครับ
เออ อือฮะ
นะอันนี้จริงนะครับเขาขอมานะครับและกระทรวงต่างประเทศก็ได้
อือฮึ โอ้โห
พิมพ์ข่าวสารนิเทศมันก็เป็นสำหรับพับลิกอยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะข่าวแจกค่ะ
อือฮึอือฮึ
หนังสือพิมพ์ก็คงจะลงแล้วหรืออาจจะลงพรุ่งนี้เช้าแต่ยังไงก็ตามไอ้ข่าวล่าสุดอันนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
เท่าที่ทราบนี่คือมัน ทั้ง ข่าวของ ทางฝ่ายพม่าทางฝ่ายชนกลุ่มน้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝ่าย มันมีสำนักข่าวผมก็จำชื่อไม่ได้ของไทยเนี่ยสำนักข่าวชายแดนแล้วไงเนี่ยนะครับ
ชายขอบชายขอบค่ะอันนี้เด้งก็ไม่เคยได้รู้จัก
ชายขอบ ก็เป็น
รวมทั้งใน BBC เมื่อกี้เห็นแวบ
พวกคนไทยที่อยู่บริเวณ ชายแดนไทยพม่าเนี่ยครับตาม
ๆค่ะ
อย่าลืมเรา มีชายแดน 2,401 กิโลเมตรนะครับนะเพราะงั้นตอนนี้
อือฮึ
ในภาพรวมแล้วเนี่ย ฝ่ายชนกลุ่มน้อย มีกองกำลังผสมเนี่ยนะครับนะ
อือฮึ
หลายๆนะ โดยเฉพาะตอนนี้ก็ในด้าน ทางด้าน ไม่ใช่ชายแดนไทยพม่าแค่นั้นแต่ทางด้านชายแดน พม่ากับทางจีนทางเหนือ
อืม
ตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับทางด้านชายแดนกับอินเดียด้วยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ที่ การสู้รบนั้นน่ะระยะหลังอย่างที่เราทราบมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางฝ่ายเผด็จการทางพม่าเสียหายมากนะครับนะฮะ
อืมอืมอื
และแต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ข่าวที่ว่าพม่าขอ มาลงใช้เครื่องบินลงที่แม่สอด
อือฮึ
ขอลงเพื่อมารับบอกว่าเพื่อมารับ ทหาร
อืม
พม่า
อืม
ที่เป็นเฉลยศึกสงครามที่ฝ่ายกะเหรี่ยง
อืม
จับ อะไรนะครับอยู่ในความอะไรนะครับเป็นเฉลยศึกของฝ่ายกะเหรี่ยงนะครับ
อืม ควบคุม อ
แล้วเขาจะมารับขอมารับฝ่ายมินอ่องหล่ายจะมาขอและอ้างว่าขอมารับทั้งหมด
ืม อืม อืม
ตัวเลขที่ให้มา600กว่าคนเนี่ยนะครับแล้วว่าเป็นทหารเนี่ย40กว่าคนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ40หรือ 50กว่าคนเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
ขอรับไปทั้งหมดขอมาลง3ครั้งนะครับเครื่องบินนะครับนะแต่ปรากฏว่าวันนี้ข่าวล่าสุด
อื ม
จากข่าวเนี่ยรับจากสำนักชายขอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข่าวล่าสุดก็บอกว่า <laughs> เครื่องบินทหารพม่ามาแล้วก็มารอชั่วโมงกว่าแต่ฝ่ายกะเหรี่ยงเขาไม่ให้หรอกครับนะฮะเฉลยศึก
โอ้โอ
นะแล้วผมก็ยังส่วนตัวผมก็เลยคิดผมว่า
้
มันไม่มีเฉลย ถ้าเราทำสงครามแล้วเนี่ยนะครับนะ
เออ มาปล่อยกันง่ายๆแบบนั้นเหรอมันต้องแลกสิ
ศัตรูของเราก็คือผมสมมุติว่าผมเป็นกะเหรี่ยงนะ
ใช่
ศัตรูของผมเนี่ยผมจับเฉลยศึกพม่าได้ผมจะไปคืนมันทำบ้าอะไรใช่ไหม
ก็ดูที่ฮามาสเขายังไม่ยอมปล่อยเลยเห็นไหมคะตั้ง100 กว่าคนมันปล่อยไม่ได้มันต้องแลกเปลี่ยน
ก็ไม่ใช่ครับสามัญสำนึกมันต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ถ้าคุณปล่อย พวกนี้ทหารพม่ากลับไปไล่พวกนี้ก็ไอ้มินอ่องหล่ายก็ส่งไอ้พวกนี้มาฆ่าผมอีกอ่ะใช่ไหม
เออใช่ใช่ค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่ส่งมาให้อะไรอ่ะ
แต่ถ้าแลกเปลี่ยนเฉลยศึกยังพอว่านะท่านทูตอาจจะเอาคนที่ทหารพม่าจับไป เยอะแยะแบบที่ฮามาสก็ต่อรองก็ได้แต่นี่จะ
อ๋อไม่
ไม่มีข่าวแลกเปลี่ยนเลยอ่ะ
ผม เท่าที่ผมรู้ทหารพม่าไม่เคยจับชนกลุ่มน้อย
อ๋อ
ให้เป็นเฉลยจะจับและสังหารเลยครับ
โอ้สังหารหมดโอ้ยตายแล้วไม่มีคนจะแลกด้วย
นะครับ ไม่มีและผมคิดและนี่ก็เป็นเหตุผลอันที่ตาม
<laughs> อุ้ยตาย อื ม
ข่าวเนี่ยที่กะเหรี่ยงจะไม่คืนให้หรอกนะครับเขา
เออไม่รู้จะคืนทำไม
อาจจะ โดยปกติ การปฏิบัติเวลามีเกิดสงครามเนี่ยนะครับการปฏิบัติ
จะเป็นไงฮะเขาทำไง
ทั่วไปโดยสากลเนี่ย ถ้ายุติสงครามกันเจรจาตกลงกันได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแลกเฉลยศึกกันใช่ไหมครับนะ
อืมอืมอืม
แต่โดยไม่ใช่ระหว่างสงคราม
อ
ยังระหว่างสืงครามยังไม่สิ้นสุดนะครับนะเพราะคุณส่งไปสามัญสำนึกมันบอกว่าแสดงคนต้องบ้องตื้นมากเลยนะครับส่ง
มต้องจบสงคราม อ๋อ ไม่ท่านทูตแต่ว่าที่รัสเซียที่ยูเครนเขายังแลกกันหลายรอบแล้วนะคะ
ใช่ แลกกันเพราะว่านะอย่าลืมว่าทหารรัสเซียเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
อืม
ไม่ต่ำกว่า 70% ถึง 80% เนี่ยเป็นนักโทษทั้งนั้นนะครับ
อืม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 
ไม่ใช่ทหารอาชีพนะอาจารย์
อืมอืมอืมใช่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 รัสเซียนี่มีไอ้พวกนักโทษไปแต่เป็นไอ้ปรีกูชินด้วย
วากเนอร์เหรอคะ
วากเนอร์อะไรแต่อะไรด้วยเออเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นื
อ ม
มันแลกกันเนี่ยในแง่เนี่ยเพราะว่า ทางรัสเซีย ทหารโดยอาชีพทหารจริงๆเนี่ยนะครับ
เออไม่เท่าไหร่มีไม่กี่คนอืม
เขาไม่ธรรมดาแล้วเขาจะใช้พวกนี้ละไอ้พวกวากเนอร์ไอ้พวกที่
เขาไม่ให้ออกรบ อืม อืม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 
โดนศาลพิพากษา
ทหารรับจ้างทั้งนั้นอืมไปเอามาจากคุก
ติดคุก 20 ปี30 ปี50 ปี
อ่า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 
พวก โจรพวก
อ่าฮะ
นักโทษที่
อ่าอ่าอ่า
มีความผิดหนักทั้งนั้นนะครับนะ
อืม อืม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 
แต่กรณีของชนกลุ่มน้อยเนี่ย
อืมอืม
อันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกชนกลุ่มน้อยในอดีตเนี่ย
อืม
ต่างคนต่างทำสงครามกับทางฝ่ายพม่านะครับนะ
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยมีมากน้อยแทบน้อยรายมากเลยแล้วก็มีก็ชั่วคราวแต่คราวนี้เนี่ย
อืม
ทางเผด็จการทหารพม่า ว่ามันก็ ไม่คาดคิด
อืม
ว่าจะมีการ
รวมกันรวมกันได้
กองกำลังผสมเกิดขึ้นนะครับนะฮะ
แต่ก่อนรวมไม่ได้อืมแต่ก็น่าคิดว่าเขาฆ่าตายหมดก็เลยไม่มีคนที่จะแลก
แล้วก็
<laughs> อันนี้ก็น่าสนใจอืม
เพราะงั้น
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับนะแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยที่บอกมา
600คน
เครื่องบินที่มาลงเนี่ยนะมาลงมาแล้วครั้งเนี่ยนะครับแต่รอที่ไม่ทางฝ่ายกะเหรี่ยงไม่ส่งทหารพม่าที่เป็นเชลยศึกมาม่าแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยมีการขนกล่องไปกล่องต่างๆเนี่ยกล่องไม่รู้กี่ร้อยกล่องเนี่ยและในเท่าที่ทราบในกล่องนั้นก็คือเงินบาททั้งนั้นนะครับนะ
อืม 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 อ๋อ อ๋อ
เพราะอย่าลืมว่าไอ้ที่เมียวดีเนี่ยอะไรเนี่ยก็คาสิโนมันก็อยู่ที่นั่นทั้งนั้นนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขนยังไงนะไอ้เรือบินของทหารมิงออนไลน์มาอยู่ที่แม่สอดในนั้นมีกล่องและในกล่องมีธนบัตรบาทเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะ
อ๋อ
รายได้ของทหารพม่านี่ ก็มาจากอะไรล่ะครับก็มาจากคาสิโนทั้งหลายเนี่ยแหละครับ
เออ อ๋อที่ชายแดนนั่นแหละอืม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 
ใช่ไหมครับและรายได้ในอดีตเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรรายได้ของทหารพม่าในอดีตเวลาเศรษฐกิจมันแย่แล้วเนี่ยรายได้ของทหารพม่าก็คือ
อืมอืม อืมอืมอืม คาสิโน
มีความตกลงกันเป็นการภายในระหว่างพม่ากับ ชนกลุ่มน้อยพวกว้าพวกนี้มันค้ายาเสพติด
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับ นะแล้วก็ทหารพม่าก็ขอส่วนแบ่งยาเสพติดโดยตกลงกันว่าฉันจะไม่รบกับพวกเธอนะ
อ๋อ อืม
แต่เธอต้องแบ่งรายได้ที่ได้จากยาเสพติดให้พวกฉันด้วย
อืม แล้วเงินบาทที่ใส่กล่องวันนี้เขาจะมาทำอะไรท่านทูต
นะครับ กล่องนั่นแหละครับกล่อง
เอาไปไว้ทำอะไร
ก็อย่าลืมว่ามีหนองลายเองก็มีลูก
เออเออลูก
ตัวเองและไอ้นายคนนั้นน่ะก็มีบัญชีที่แบงก์ทหารไทยไม่ใช่เหรอครับ
เออเออ เออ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 อ๋อมาส่งเงินที่ประเทศไทยว่างั้นเถอะอืม
ใช่ครับเงินจากมันก็คือกระดาษชำระครับ
อืม อาจจะเป็นเงินบาทน่ะแต่เป็นเงินบาท
ในพม่าไอ้บ่อนการพนันนี่มันเงินบาททั้งนั้นนะครับไม่เงินบาทก็เงินดอลลาร์นะครับ
อ๋อ อ๋อ <laughs> คราวนี้การที่เรือบินทหารพม่ามาตกมาจอดที่แม่สอดนี่มันถูกต้องหรือเปล่าท่านทูต
ก็ ธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ามันเป็นเรื่องของ เครื่องบินทหารพม่า
ค่ะ
เขาอ้างว่าไม่ใช่เครื่องบินทหารมันเขาเช่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์จะเอาละจะเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นการขอมาส่ง
อืม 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 เออเออเออ
ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมขอมาส่ง
อือฮึ
ข้าวส่งอาหารส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อมาส่งไทยมาส่งให้ ผู้อพยพชาวพม่านะผู้อพยพซึ่งอาจจะเป็นคนกะเหรี่ยงคนว้าคน
ค่ะ
มอญคนอะไรก็แล้วแต่โดยแยกทหารก็ส่วนทหารนะครับแล้วก็
อือฮึ
พวกนี้ลี้ หนีร้อนมาพึ่งเย็นใช่ไหมครับมาฝั่งไทยมันก็เป็นเช่นนี้มา
อืมอืมอืม อืม
80-90 ปีแล้วนะครับนะฮะ
อือฮึอืม
และ ถ้าเครื่องบินทหารพม่าบอกว่า จะมาส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาหารน้ำอะไรทุกอย่างให้กับ
อืม อือฮึ
ผู้อพยพผู้พลัดถิ่นโดยไม่ดูว่าเป็นลูกหลานกับชนกลุ่มน้อยอะไรถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออ เออที่มาอยู่ อืม อืม
เขาให้มาลงเนี่ยไทยควรจะให้เขาลงอย่างยิ่ง
อืมเป็นมนุษยธรรมใช่ไหมฮะเป็นภารกิจทางมนุษยธรรมของประเทศไทยอืม
นะครับ ใช่ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะเพราะว่า
มันเป็นกล่องเงินน่ะ
เท่าที่ผมรู้เนี่ยพวก ชนกลุ่มน้อยเนี่ยข้าวเม็ดเดียวยังไม่ได้กินเลยอาจารย์
เออเออเออใช่เขาโอ้โหยิงเตลิดเข้าประเทศไทยถ้าประเทศไทยไม่ให้ข้าวกินพวกนี้ก็ไม่มีทหารพม่าไม่ส่งเข้ามาหรอกใช่ไหมคะอื
นะ แล้วก็บอกว่า
ม
ทางฝ่ายเราเองบอกว่าร่วมมือกับกาชาดพม่ากาชาดพม่ามันก็คือกาชาดของมีหนองลายอ่ะ
เออ เออแล้วเป็นไงฮะปฏิกิริยาที่บอกส่งไปไกลถึง ชนกลุ่มน้อยต่างๆไม่เห็นมีใครตอบรับมาเลยนี่ฮะ
ไม่จริงไม่จริงเลยครับโกหกทั้งนั้น
อืม อ๋อ เอออุ๊ยตายแล้วก็เข้ากับมินอองหลายทั้งหมดเพราะว่าสภากาชาดเขาอยู่กับกองทัพอ่ะ
ค่ะ
เออมันไม่ใช่กาชาดสากลใช่ไหมฮะอืม
ใช่ ใช่ครับเพราะงั้น ว่ามีท่านคนหนึ่งท่านสว กับสสชื่อคุณกรหรือไงกรณีหรือไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นคนเดียวพรรคปาร์ตี้ลิสต์คนเดียว
อืม
ของบรรดาพรรคทั้งหลายที่อยู่ในอยู่เป็นสสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้นี้รู้สึกจะเป็นเคยเป็น อะไรล่ะครับ เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาตินะครับเร
อ๋อื่
องเกี่ยวกับเรื่องความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เป็นสส แกให้สัมภาษณ์อย่างดีมากเลยนะครับนะฮะ
อืมว่าไงฮะ
แกก็เต
อืมืเตือน
อนรัฐบาลนะครับว่าที่ตามที่มีข่าวว่าจะส่ง
อืม
จะร่วมมือกับเจ้ามินอองไลน์ให้เอา
อืม อืม
กว้านต้อนทหารพม่าที่ตกเป็น เฉลยของฝ่าย กะเหรี่ยงนะครับ
ค่ะ
ให้คืนช่วยให้ได้คืนให้มินอองไลน์และให้ขึ้นเครื่องบินทหารพวกเนี้ยของมินอองไลน์เขาจะได้เอาไปกลับไปพร้อมกับครอบครัวกลับไปอยู่กับฝ่ายมินอองไลน์อันเนี้ย
ค่ะ
เขาก็เตือนบอกว่าอันเนี้ยธรรมดาแล้วตามกฎกติกาสากล
อืม
ตามกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เรา เรื่องของเฉลยเนี่ย
อือฮึ
เฉลยศึกเนี่ย
อือฮึ
ต้องดูให้ดีด้วยว่า
อือฮึ
เป็นการ ติดต่อระหว่างมินอองไลน์กับฝ่ายกะเหรี่ยงแล้วตกลงกันแล้วนะฮะแล้วก็เป็นที่รู้
อือฮึอืม อืมอืมอืม อืม
ว่า ทางฝ่ายกะเหรี่ยงเองก็ ในที่สาธารณะก็แถลงว่าได้เจรจาต่อรองกับทางฝ่ายมินอองไลน์และจะเอาเฉลยศึกพวกนี้มามอบให้นะครับนะ
อืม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 
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องดูด้วยว่าถ้ามอบให้แล้วเนี่ยมินอองไลน์
อืม
คนพวกนี้เนี่ยอาจจะบางส่วน
อืม
ยอมแพ้จริงๆบางส่วนก็หนีทัพใช่ไหมครับนะแล้วถ้าพอพวกนี้ใครจะรับประกันว่ามินออนไลน์ไปแล้วเอาไม่เอาไปยิงทิ้ง
อืมอืม อ๋อใช่ถ้าพวกหนีทัพนี่อาจจะถูกยิงทิ้งเนี่ยค่ะชื่อกัน
ใช่ไหมครับ
นะอะไรนะ
กนวี
กันณวีค่ะเป็นสสทางภาคใต้คนนี้ก็เคยอยู่สภาความมั่นคงอ๋อ
ใช่ คนนี้มีประสบการณ์มีความรู้มากนะครับนะ
อืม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 
ผมฟังที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับเป็นคน
อ๋อค่ะ
ที่มีความรู้จริงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เคยเป็นเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาตินะครับนะ
อืมอืมอืม
เพราะงั้นเรื่องนี้ เขาก็เตือนบอกว่าต้องดูให้ดี รัฐบาลไทยต้องคิดให้รอบคอบนะครับนะ
อืมอืม
แล้วก็ ถ้ามอบไปแล้วเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่ามินออนไลน์เอาพวกนี้ไปยิงทิ้งหมดอย่างเงี้ยใครต้องรับผิดชอบไทยก็ตกเป็นจำเลยด้วยนะครับ
อืม เอาไปยิงทิ้งอืม อืม เออผู้สมรู้ร่วมคิดจำเลยอ๋อใช่ใช่
สมรู้ร่วมคิดใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
นะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราอย่าลืมเราก็ทราบใช่ไหมครับอาจารย์ว่าระยะหลังเนี่ย
ค่ะ
มีคำประกาศแถลงการของรัฐบาลผมไม่อยากเรียกรัฐบาลไอ้มินอองไลน์ไม่ได้เป็นรัฐบาลมันกองโจรมันเถื่อนนะเพราะรัฐบาลของพม่าสหประชาชาติยังถือว่ารัฐบาลของที่โดนรัฐประหารขององซานซูจียังเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อ่าฮะ เออใช่สหประชาชาติเออ ใช่ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้น <coughs> อันเนี้ย ถ้าหากว่า ส่งไปแล้วสมมุติส่งไปได้เนี่ยนะแล้วก็มีนองลาเอาพวกนี้ไหนเมื่อมันเป็นทหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่าอ่า
ก็มีน้องรายแถลงระยะหลังนี่บอกว่าขาดคนมาก
จะไปเอาโรฮิงญามาเป็นทหาร <laughs>
ใช่เอาคนหนุ่มคนสาวพม่าเนี่ยที่ยังเรียนหนังสืออะไรนี่ต้องเอามาเป็นทหารหมดเนี่ยนะครับนะ
เออ เออเออใช่
แล้วถ้าคนพวกนี้ มีหนองลาวเอากลับมาเป็นทหารก็เหลืองเขาก็ต้องคิดอีกแล้วส่งมาทำลายมาฆ่าเขาอีกอ่ะใช่ไหมครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
แล้วก็โทษทีนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้ากะเหรี่ยงเขาเก็บพวกนี้ไว้แล้วมีหนองลายขู่ว่าจะเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด
เออ อ๋อ
นะครับ
ฮะ
ว่า ทิ้งระเบิด สถานที่ที่พวกชนกลุ่มน้อย
อืม
คุมอยู่เนี่ยอย่าง
อืม
พวกกะเหรี่ยงนี่คุมอยู่
อืมฮึ อืม
บริเวณชายแดนไทยพม่าเนี่ยนะครับนะและถ้ามาทิ้งระเบิดเนี่ยทิ้ง
ค่ะ
คนกะเหรี่ยงเขา
ทิ้ง
ก็ไม่โง่หรอกครับเขาก็ต้องเอาพวกทหารเนี่ยอยู่กับเขาเลยอ่ะนะครับถ้าโดนทิ้งก็ตายด้วยกันน่ะใช่ไหมครับ
เออ เออใช่ เออใช่แทนที่จะส่งคืนมันเป็นไปไม่ได้อืม
เพราะงั้น เขาก็ต้องคิดว่าให้ไปเรื่อยเพื่อให้กลับมาฆ่าเขาเหรอเขาก็ใครมันจะทำล่ะครับประเทศไหนเขาก็ไม่ทำกันหรอกใช่ไหมครับเพราะงั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่
<chuckles> อ๋อฮะฮะ
ผมคิดว่า มันต้องมีอะไรลี้ลับมากกว่าที่เราไม่รู้นะครับ
อืมอืม อ๋อแล้วยิ่งถ้าแวบออกมาว่าในกล่องเป็นเงินหมด
และถ้าหากว่า ทำไมคราวนี้เป็นที่เป็นข้อน่าสังเกตนะครับ
อืมอืมอืม
ทำไมคราวนี้ มีเวลา พรรคก้าวไกลจัดการสัมมนา
เนี่ย
มีนองลายให้ ทำหนังสือถึงกระทรวงต่างประเทศไทยประท้วงใช่ไหมครับว่าทำไม มีการจัดการสัมมนาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในพม่ามันเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของพม่าใช่ไหมครับแล้วก็ขอให้
ใช่บอกแทรกแซงการเมืองภายในอืม
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยไม่ไปร่วมงานนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้ว ปรากฏว่าอะไร เวลา ไทย วิพากษ์วิจารณ์
ฮะ
เกี่ยวกับ
รัฐบาลพม่า
เผด็จการทหารพม่าและหรือขอให้เผด็จการทหารพม่าดำเนินการอะไร
ค่ะ อืม
ที่มันเป็นการ เคารพสิทธิมนุษยชนนะครับเคารพสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
ค่ะ
มี นองไลก็บอกว่าไงก็บอกว่า อะไรนะครับบอกว่าเราแทรกแซงในกิจการภายในของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่สภาจัดอะสภาไทยจัด
เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ผมคิดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ทางฝ่าย มินอ่องหล่ายเอง
ค่ะ
ตอนนี้ เวลาต้องการความช่วยเหลือต้องการให้ไทยเห็นใจเขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีหนังสือมาน่ารักไหมครับมีหนังสือมาขอให้เครื่องบินเขาลงได้นะครับนะ
อืมอืมอืม อืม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 
ในอดีตเวลาเขาทิ้งระเบิดเวลาเขาละเมิดดินแดนไทยนะครับ
อืม อืมอืม
คนไทยบริเวณชายแดน
อือฮึ
นะครับเสียชีวิตบ้าง
อืม
ทรัพย์สินเสียหายบ้างนะครับ
อือฮึ
ต้องหนีกระสุนจากฝั่งมินองลายจากฝั่งพม่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มันมินองลายก็เหมือนกัน นะครับเราทำหนังสือประท้วงทางฝ่ายพม่าเป็นพันๆฉบับมากพม่าไม่เคยตอบเลย
ค่ะ โอ้โฮ
นะ แต่คราวนี้เขาทำหนังสือมาเขาหวังว่าเราจะต้องตอบเขาเห็นไหมครับ
เออ ทำหนังสือ โอ้โฮ แต่อืม
ว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทางฝ่ายรัฐบาลท่านคิดอย่างไรนะครับ
ท่านทูตกำลังบอกว่ามันมีเงื่อนงำ
ต้
มันมีเงื่อนงำ
อง
ที่เรายังไม่สามารถจะบอกได้ว่าทำไมเขาถึงคล้ายๆกับว่าถือไพ่เหนือรัฐบาลไทยขนาดนี้
ก็ใช่สิครับมันก็เป็นที่งงมากนะครับว่า
อือฮึ
และ ทำไมต้องขอที่อย่างเนี้ยนะมาขอ
อืม อือๆๆ
ทำเป็นผู้สุภาพบุรุษ ไม่ละเมิดอธิปไตยของไทยไม่ละเมิดน่านฟ้าไทยแต่ทำไมตอนปราบปรามชนกลุ่มน้อยที่หนีมาอยู่ฝั่งไทย
อืม ค่ะ อืม เออ
ครอบครัวเขานะครับมาหนีมา หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยมาอยู่ฝั่งไทยและทำไม
อืม
มีนองรายระเบิดน่านน้ำไทยน่านฟ้าไทยไปถึง2 ครั้งไม่เห็นขออนุญาตเลย
อือฮึแล้วผู้นำเรายังบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่กี่กิโลเข้ามา
ใช่ผู้นำไทยเขาบอกว่าอย่าเขาขอโทษแล้วไม่
หรือเงื่อนงำนั่นเงื่อนงำมันอยู่ที่ไอ้กล่องใส่เงิน
อย่าไปนั่นอะไรกับเขามากเลย
อาๆๆ
ขอโทษแทนเขาด้วยนะ
<laughs> แต่เงื่อนงำนี่อยู่ที่กล่องใส่เงินด้วยหรือเปล่าคะท่านทูต
ก็ไม่รู้สิครับผมก็ไม่แน่ใจ
อ่าเงินมันไม่มี
แต่ก็รู้ว่าไอ้คนนั้นชื่ออะไรไม่รู้ที่ว่าใกล้ชิดกับมินองลายมากแล้วก็มีบัญชีของลูกสาวลูกชายมินองลาย
สัญชาติ อืม ใช่ ถูกจับได้ที่คอนโดเออเออนานมาแล้วแล้วปล่อยไปแล้ว
แล้วหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับคนนั้นน่ะ
ฮะฮะ ฮะโอเคค่ะนอกจากนั้นรัฐบาลมินออนไลน์ยังจะเกณฑ์ทหารโรฮิงญาค่ะบอกจะให้บัตรประชาชนแลกแล้วคุณจะเป็นทหารไปอยู่แนวหน้าเหมือนโอ้โห นะฮะ
อันนี้ แล้วมันอยู่ๆจะให้ยอมรับให้เป็น ประชาชนให้เป็นพลเมืองพม่าแล้วใช่ไหม
เออให้ไปตายข้างหน้าอ่า
ให้โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมไม่ให้พวกกะเหรี่ยงน่ะทำไมไม่ให้พวกว้าล่ะทำไมไม่ให้พวกมอญล่ะทำไมไม่ให้พวกไทยใหญ่ล่ะพวกนั้นไม่มีสัญชาติพม่าเลยนะครับ
เออ โอ้ค่ะเขาจะให้พวกนี้โรฮิงญาที่เข้ามายอมเนี่ยนะคะไปสู้กับพวกทหารนั่นล่ะเหล่านั้นล่ะ KNU อะไรทั้งหลายท่านทูต อืม
โรฮิงญาก็ตายไปเป็นแสนแล้วนะครับเกิด
ใช่แล้วนี่ก็จะตายอีก
มารักโรฮิงญาเลยโอ้อันนี้น่าสนใจมากอยากจะรู้เหมือนกันว่ามาเลเซีย
เออจะคิดยังไง
อินโดนีเซียและบรูไนจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ
เราไว้ต่อกันจันทร์หน้าค่ะอีกหลายประเด็นเลยนะคะท่านทูตวันนี้กราบขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ